วิธีจัดการนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ให้สอดคล้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดขึ้นอีกโดยเด็ดขาดนะครับ ก็อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ได้ตระหนักนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการ สูญเสียที่สะเทือนใจนะครับ ก็ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราต้องมานั่งนะครับ หลายๆมาคุยกันเรื่องหลายๆส่วนหลายๆประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็สรุปเป็นรายงานนะครับ ส่ง ผู้บังคับบัญชาต่อไปนะครับ
วันนี้ค่ะที่ได้มีการคุยกับขนส่งทางบกอะค่ะได้มีการรายงานในส่วนของสภาพรถแล้ว ในส่วนของขนส่งอะค่ะจะดำเนินการยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ค่ะ
อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ วันนี้เมื่อคืนเราก็รวบรวมหลายๆอันนะครับ วันนี้เราจะมา สรุปประมวลผลหลายๆอันนะครับ เนี่ยเรากำลังจะเริ่มประชุมแบบ เป็นทางการนะครับ ในเรื่องของทาง ของสภาพรถของรถของระบบ การตรวจสอบนี่เราจะลงเชิงลึกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีองค์กรเราองค์กรเดียวนะครับ ที่ จะสรุปนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราต้องสรุปกับทางของ ทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางฝ่ายของทุกคนนะครับ วันนี้ จะไม่ขอพูดเชิงลึกก้าวล่วงไปในเรื่องของ จนกว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนร่วมกันนะครับ แล้วก็จะแจ้งนะครับ วันนี้เราจะประชุม1เหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับ ว่าเราจะทำยังไง 2 มาตรการและมาตรฐานที่ผ่านมาเราต้องทบทวนเพื่อไม่ให้เกิดอีกโดยเด็ดขาดนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างรถของ ที่มีอุบัติเหตุที่ประจวบนะครับ ที่เสียชีวิต 14 ศพนะครับ ตอนนั้น หลังจากผมลงพื้นที่แล้วผมก็ได้ ปรึกษากับท่านอธิบดีครับ มีคำสั่งการเนี่ย รีคอร์รถทั้งหมดนะครับ ทั่วประเทศนะครับ มาตรวจเช็คสภาพ ตรวจเช็คระบบความสูง ตรวจเช็คทั้งหมดนะครับ ก็คันไหนผ่านก็ให้ดำเนินการประกอบธุรกิจได้ คันไหนไม่ผ่าน นะครับ ก็ให้ปรับปรุง ถ้าไม่ปรับปรุงก็ให้หยุดกิจการไปนะครับ ก็มีตัวเลขออกมาชัดเจน อุบัติเหตุก็ไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ อันนั้นก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับ เรื่องของรถ2ชั้นที่ผ่านมานะครับ แต่พอมาวันนี้นะครับ เราต้องยอมรับอันหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ย ทาง เรื่องของเชื้อเพลิงนะครับ รัฐบาลได้มีการส่งเสริมนะครับ พลังงานทางเลือก ก็ส่งเสริมให้มี ระบบ CNG เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ก็เมื่อก่อนราคาประมาณ 8 บาทกว่านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับ แต่วันนี้ เราจะมาที่เราจะมาประชุมกันเราจะมาประมวลว่าทั้งประเทศมีกี่คัน เราจะรีคอร์มายังไงเราจะมีมาตรการยังไงเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำอีกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะดูว่าสาเหตุของคันเนี่ยจริงๆมันคืออะไรทั้งนี้ต้องอาศัยหลักฐานของทางขนส่ง ที่เป็นเอกสาร หลักฐานหน้างานที่มันเกิดขึ้นนะครับที่รายการกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่นะว่าเกิดจากอะไรแล้วเดี๋ยวจะเอามาประมวลผลวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวจะรายงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับเพราะเรื่องนี้เราพูดไปโดยที่ไม่มีหลักฐานอ้างอิงเนี่ยมันไม่ได้เพราะเป็นเรื่องใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สะเทือนใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ ถ้าใครติดตามทางข่าวโซเชียลแล้วจะเห็นว่าทุกคน สะเทือนใจและให้ความสำคัญ นะครับวันนี้ กรมการขนส่งเองกระทรวงคมนาคมเองนะครับก็จะมาต้องมาดูหลายๆส่วนหลายตัวนะครับซึ่งณการประชุมเป็นทางการวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเสร็จยังไงเราจะเรียน ให้ทางสื่อมวลชนทราบนะครับ จะหลังประชุมก็ได้หรือจะหลังจากที่เราประชุมร่วมกับทางหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งประสานงานกันอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับประชุมก่อนนะก่อนที่จะให้ข้อมูลนะครับเพราะวันนี้เราพูดไปโดย หลักฐานไม่แน่นแฟ้นไม่มั่นคงมันไม่ดีครับนะเพราะเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนสนใจทั้งประเทศนะครับ
แล้วจะสรุปได้เมื่อไหร่คะในส่วนของเรื่องรถอะค่ะ
หลังห้องประชุมหลังประชุมเสร็จนะครับส่วนของขนส่งเนี่ยคงสรุปได้เกือบหมดเหลือแต่บางประเด็นที่เป็นเฉพาะคันนะครับที่เกิดอุบัติเหตุต้อง รอของฝ่ายพิสูจน์หลักฐานมาประกอบนะครับ แต่เรื่องระบบโครงสร้างอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะประชุมกันเป็นระบบทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ทาง ท่านอธิบดีนะครับ แจ้งให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับหรือเป็นผมก็ได้นะครับรอขอหลังจากประชุมเสร็จนะครับ
ทางกรมผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็จะลงพื้นที่
ครับเดี๋ยวก็จะลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับมันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งกับกองพิสูจน์หลักฐานนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่อันนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับไม่เป็นไรแต่วันนี้ ระหว่างที่รอ ทีมตรงนั้นทำงานนะครับทีมตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นทีมนโยบายเป็นทีมบริหารเนี่ยวันนี้เราต้องมาดูแล้วว่าทั้งประเทศไทยเรามีกี่คัน อายุเท่าไหร่กี่ปี เราจะมีมาตรเราจะต้องรีคอร์ยังไงเราจะต้องให้หยุดประกอบการก่อนยังไงนะครับ นะและอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องนอกจากเรื่องของยานพาหนะเรื่องของขนส่งแล้วนะครับ ก็ต้องขอร้องไปทาง สถานศึกษานะครับเด็กเล็กๆที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเอามา เดินทางอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือผู้โดยสารนะคือเด็กน้องๆนะ ไม่เข้าใจระบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าเป็นหลักนะครับ เพราะจากตัวเลขของการเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็คือ เป็นชั้นป.3 ป.4 นะครับ ซึ่งยังไงก็ยังเด็กๆอะครับยังไม่เหมือนผู้โดยสารทั่วไปดีกว่าครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ไปโทษใครถูกใครผิดนะครับแต่วันนี้จะต้องหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกโดยเด็ดขาดนะครับโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้ก็ทุกคนก็ รู้สึกว่าอยู่ในความเศร้าเสียใจอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันทีมงานเนี่ยครับก็รู้สึกไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ประชุมแบบเป็นทางการทันทีในวันรุ่งขึ้นนะครับคือวันนี้นะครับก็เราเอาผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับผู้เชี่ยวชาญทุกคน กลับเข้ามาดูเข้ามาวิเคราะห์และเดี๋ยวผมจะ ให้สัมภาษณ์นะครับนักข่าวนะครับหลังจากประชุมเสร็จหรือก็เป็นรายงานของการประชุมก็ได้นะครับ นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ยังก่อนผลการประชุมเนี่ยยังไม่ขอ ให้ข่าวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังประชุมเสร็จจะให้ข่าวที่เกี่ยวข้องบางส่วนพร้อมมาตรการที่เราจะดำเนินการต่อไปนะครับ ขออนุญาตประชุมนะครับ